สวัสดีค่ะ คลิปสุดท้ายเมื่อวานนี้คุณยายพูดถึงเส้นฐานะนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง คือเส้นที่โค้งลงมาโคนหัวแม่มือค่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะคะ โค้งลงมาแล้วก็จะโค้งลงไปหาข้อมือ อันนั้นคือเส้นฐานะนะคะ ที่คุณยายเห็นมีอยู่สองเส้นสามเส้น ใครมีก็คือดีนะคะ อ่าทีนี้คุณยายก็ไปศึกษาเรื่องเส้นคู่ครอง อ่าที่บอกเอาไว้ท้ายคลิปว่า คุณยายจะไปศึกษาเรื่องคู่ครองมาให้ดูว่า ลายมือแบบไหนจะมีคู่ครองที่ดี คุณยายก็ศึกษาไปเรื่อยๆ หลายๆตำราเพื่อจะเอามารวมผนวกกันสรุปออกมาเนาะ คุณยายก็เลยมองเห็นขี้แมงวันอยู่ในมือตนเอง ทำไมมันเยอะจังเลย ที่จริงก็เห็นนานแล้วล่ะค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ มันต้องมีคำทำนายเกี่ยวกับขี้แมงวันแน่นอนเลย คุณยายมีอยู่ถึงสี่จุด เห็นไหมคะ จุดข้างๆ และจุดข้างนี้ก็มาอยู่เนินอังคารด้วย เป็นเนินลำบาก เห็นไหมคะ ดวงชะตาชีวิตเจอแต่เรื่องลำบาก ก็เลยหยุดเรื่องเส้นลายมือไว้ก่อน ก็เลยมาดูขี้แมงวัน ของคุณยายมีสี่จุด แต่อันนี้เป็นสีออกจางๆเลือนๆ เป็นสีออกแดงๆนะคะ ขี้แมงวันมีอยู่สองสีนะคะ สีออกแดงๆหรือสีน้ำตาลแล้วก็สีดำ ทีนี้คุณยายก็ไปเปิดหลายตำราเลยค่ะ เกี่ยวกับขี้แมงวัน สรุปแล้วทุกตำราพูดเหมือนกันหมด ขี้แมงวันสีดำที่มันอยู่ในมือของเราเนี่ย ไม่ดีสักที่ค่ะ จะมีชีวิตที่แย่ คือเป็นอะไรที่มันขาดขาดเหลือเหลือ เป็นชีวิตที่มันบอกไม่ถูก จะดีก็ไม่ดีก็มีเรื่องที่ไม่ดีด้วย ถือว่าขี้แมงวันนี่คือตัวร้ายที่สุดนะคะ อยู่ตรงไหนของมือก็คือใช่หมดเลยค่ะ ที่สุดก็คือฝ่ามือนะคะ ของคุณยายฝ่ามือเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็มาอยู่ข้างๆของนิ้ว คุณยายคิดว่าเออข้างนี้อาจจะดีไหมมันไม่ได้อยู่ฝ่ามือ แต่เขาก็บอกว่าสรุปแล้วคือขี้แมงวัน หรือไฝ หรือจุด ที่มันเป็นสีดำ เขาเน้นสีดำนะคะ สีแดงนี้ไม่เป็นไรค่ะ สีแดงนี้จะ มีโชค มีลาภ มีวาสนานะคะ อยู่ตรงไหนก็คือดีหมด สีแดงนะคะ ก็จะมีดีมากดีน้อยแล้วแต่สถานที่ที่เขา ปรากฏ แต่เขาบอกว่าสีดำเขายังไม่บอกที่เลยค่ะ เขาบอกแค่ว่า ขี้แมงวันหรือ จุดหรือ ไฝหรืออะไรก็ตามที่เป็นสีดำเนี่ย แย่มาก ทำให้ชีวิตนี้ ไม่ดีเลยนะคะ อย่างคุณยายที่เคยพูดเนาะ คุณยายมีเส้นการเงิน ก็คือดีแค่การเงิน ชีวิตคู่ครองไม่ดีเลยค่ะ ที่คุณยายบอกว่าจะเอาเส้นคู่ครองมาให้ดู ก็พอดีเห็นขี้แมงวันก็เลยมาแทรกก่อนนะคะ ใครมีก็คือไม่ดี แล้วทีนี้ ตำราเขาบอกว่าถ้ามีแล้วทำยังไง สมัยนี้เขามีเอาออกได้ง่ายค่ะ คือเขาใช้ บางทีก็จะเป็นเอ่อเป็น อะไรที่อยู่ในหลอดคล้ายๆกับยาสีฟันนะคะ เอา เอ่อไม้จิ้มฟันนี่แตะแล้วก็เอามาจี้แล้วเขาก็หลุดออก ค่ะ มีโฆษณาอยู่ใน YouTube อยู่นะคะ ใน Facebook ใน YouTube เอ่อใครที่มี ตำราบอกแนะนำให้ไปเอาออก เอ่อง่ายๆก็คือซื้อ เรา เข้าไปค้นหาดูหรือพิมพ์คำว่า เอ่อ ขี้แมงวัน กำจัดขี้แมงวันใน ฝ่ามือหรือในร่างกายของเรา เอ่ออาจจะบอกว่าอะไรล่ะ เอ่อ ยาทา ฆ่า ขี้แมงวัน หรือจุดดำๆพอเขียนเข้าไปเขาก็จะปรากฏออกมาโฆษณาให้เห็นนะคะ แต่คุณยายยังไม่เคยซื้อ เอ่อ ตอนนี้ คุณยายคงจะไม่ซื้อตัวนั้น เพราะเขาบอกว่าที่ง่ายที่สุดก็คือเลเซอร์เลยค่ะ เลเซอร์ที่อยู่ในวงการแพทย์หรือสถานความงามนะคะ เขาจะใช้เลเซอร์นี่จิ้มเข้าไปแล้วมันก็จะออกมาเลยค่ะ ไม่ได้ยาก ใครมีก็เอาออกนะคะ สีดำ ชีวิตที่มันลำบากหรือมันยุ่งยุ่งหม่นหม่นหมองหมองอยู่ เขาบอกว่าเอาออกแล้วชีวิตจะดีขึ้น คุณยายก็จะไปเอาออกค่ะ คือมันไม่ได้ยุ่งยากเลยเนาะ ถ้าเขาบอกว่ามันไม่ดีเราก็เอาออก แล้วทีนี้คุณยายก็จะมาดูว่าพอเอาออกแล้วชีวิตจะเป็นยังไงเนาะ คุณยายก็จะมาเล่าให้ฟัง อ่า อันนี้สีออกน้ำตาลนี่ไม่เป็นไร เขาบอกว่าเอาไว้เลย สีแดงยิ่งดีค่ะ ขี้แมงวันสีแดงนั่นคือขี้แมงวันที่ให้โชคให้ลาภให้มีความสุขให้มีลาภยศมีวาสนาเก็บไว้เลยนะคะ แต่ของคุณยายนี่ดำสนิทนี่น่ากลัว เขาบอกว่าอันตรายเลยค่ะ เขาใส่หัวข้อเลย ขี้แมงวันสีดำอันตรายน่ากลัว เขาว่าอย่างนั้นคุณยายก็ตกใจเนาะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครมีเอาออกนะคะ ไปซื้อยาแต้มฆ่าขี้แมงวันเนาะ ก็ไปพิมพ์ดู แล้วก็ซื้อตลับหนึ่งสามสิบบาท แล้วก็เอามาจี้ลงไปเนาะ เขาก็จะแกะออกเลย เหมือนกับมันถลอกประมาณนั้นแหละ เขาบอกว่ามันไม่ยาก วันนี้คุณยายที่จะนำเสนอก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันต่อไปก็จะเอาเรื่องเส้นเหมือนเดิมค่ะ เส้นคู่ครอง อขอให้โชคดีนะคะ ใครที่มีขี้แมงวันสีแดงก็ขอให้พบแต่ความโชคดีค่ะ วันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ